สวัสดีครับ วันนี้ขอนำท่านผู้ชมมารู้จัก กับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับไม้หัวตระกูลว่านสี่ทิศ ที่ชาวไทยและชาวต่างประเทศนิยมปลูก โดยเฉพาะชาวไทยถือว่าเป็นว่าน ที่เป็นสิริมงคล จึงนิยมปลูกกันทั่วไป กัน แทบจะทุกหย่อมหญ้า นะครับเอ่ยถึงว่านสี่ทิศแล้วไม่มีใครที่จะไม่รู้จักกันเลย เรามาทำความรู้จักเบื้องต้นกันก่อนว่าว่านสี่ทิศนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ว่านสี่ทิศมีชื่อเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Hippeastrum เดิมแบ่งแยกเป็นสองชื่อคือ Hippeastrum และ Amaryllis เดิมทั้งสองชื่อแยกจากกัน ตามลักษณะของ ช่อดอก ของว่านชนิดนี้ของพืชชนิดนี้นะครับ คือ ช่อดอกของ Hippeastrum นั้น จะเป็นช่อดอกกลวง ส่วน Amaryllis นั้นจะเป็นช่อดอกตัน แต่ลักษณะดอกจะเหมือนกัน แต่ปัจจุบันนี้ก็จะใช้เรียกทั้งสองชื่อ เหมือนกันก็คือว่านสี่ทิศ ดังนั้นในภาษาอังกฤษจึงเรียก ว่านสี่ทิศว่า Amaryllis Hippeastrum นะครับ ว่านสี่ทิศอยู่ในวง Amaryllidaceae ชื่อสกุลก็คือ Hippeastrum มีอยู่ประมาณ 80 ชนิดหรือ 80 สปีชีส์ มีถิ่นกำเนิดในเขตร้อนของอเมริกาใต้ ปัจจุบันที่ปลูกกันส่วนใหญ่จะเป็นว่านสี่ทิศ ที่เป็นพันธุ์ลูกผสม ที่มาจากหลากหลายประเทศ ทั้งฮอลแลนด์ อเมริกา แอฟริกาใต้ อิสราเอล ออสเตรเลียเป็นต้น บางชนิด ก็มีกลิ่นหอม บางชนิดส่วนใหญ่จะไม่มีกลิ่นนะครับ ว่านสี่ทิศเป็น ไม้ล้มลุกอายุหลายปี มีลำต้นใต้ดิน เป็นหัวแบบหัวหอม หัวทรงรูปทรงกลมถึงรูปไข่ ต้นสูง ประมาณ 30-40 เซนติเมตร ใบเดี่ยว เรียงสลับกัน ก้านช่อดอกมี 4-6 ดอกต่อช่อ มี 6 กลีบ ชอบดินร่วนระบายน้ำได้ดี ชอบแสงแดด ประมาณครึ่งวันถึงตลอดวัน แล้วก็มักจะพักตัวในฤดูหนาวนะครับ การปลูกว่านสี่ทิศ เราจะปลูกว่านสี่ทิศวันไหนหรือเดือนไหนก็สามารถทำได้ นะครับถ้าเรามี ว่านสี่ทิศที่พร้อมที่จะให้ดอกแล้ว แต่ในความเชื่อ ของชาวไทยเรานิยมปลูกว่านในวันเสาร์ ซึ่งถือว่าเป็นวันแข็ง สำหรับเดือน ก็น่าจะเป็นช่วงหลังจากฤดูฝนไปแล้ว ก็คือเข้าฤดูหนาว ก็น่าจะเป็นในช่วงเดือนพฤศจิกายนหรือธันวาคม เพื่อหลีกเลี่ยง ไม่ให้หัวว่านเน่าเนื่องจากรับน้ำ มากเกินควร คราวนี้เรามาลองยกตัวอย่างดูนะครับ สมมติว่าเราเริ่มปลูกว่านสี่ทิศ ในห่วงของ เมื่อวันที่1ธันวาคมของปีที่แล้ว นะครับจนกระทั่ง ว่านได้ออกดอก แล้วก็บานแล้วก็เหี่ยวไป หลังจากนั้น ในช่วงมกรา กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาถึงสิงหา นะครับ ก็ทำการ บำรุงต้น แล้วก็หัวพันธุ์ นะครับให้มีความแข็งแรงสมบูรณ์ พอครบกำหนด ในช่วงเดือนกันยาถึงตุลาคม ก็ทำการ งดน้ำ ขุดหัวพันธุ์แล้วก็ทำการ เข้าแช่เย็น ในช่วงเดือนพฤศจิกายน ก็นำหัวพันธุ์ออกจากตู้เย็น ผึ่งให้แห้งประมาณ1สัปดาห์ แล้วก็ลงปลูก รดน้ำตามปกติ เดือนธันวาคม นะครับก็นำว่านที่ได้ ผึ่งให้แห้งเรียบร้อยแล้วนะครับลงปลูก รดน้ำ ว่านก็จะเริ่มผลิใบ แล้วก็จะแทงตาดอก ออกดอกให้สวยงามอีกครั้งหนึ่ง นะครับนี่ก็เป็นวงจรชีวิตของ ว่านหลังจากที่ ว่านได้ดอกหมดไปแล้วเราก็เริ่มทำ ตามนี้อีกเราก็จะได้ดูดอกว่านสวยๆ เป็นประจำไปตลอดหมุนเวียนกันไปนะครับ หวังว่า ก็คงจะ นำไปเป็นความรู้ได้ ไม่มากก็น้อยนะครับ บางคนมีความกังวลใจว่า หัวพันธุ์ว่านสี่ทิศที่เรานำมาปลูกพอให้ดอกเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าหัวลีบหมดแล้วก็เน่าไปในที่สุด เหตุที่เป็นเช่นนี้ เกิดมาจาก ว่านสี่ทิศ ที่เราปลูกไป ได้ดูดอาหารจากภายในหัวไปเลี้ยงดอกเลี้ยงต้นหมด ว่านจึงไม่สามารถ หาอาหาร มาได้ด้วยตนเอง คือไม่มีรากที่จะดูดอาหาร สารอาหารขึ้นมาจากในดิน ถ้าไม่ต้องการให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นนะครับ จะต้องคำนวณระยะเวลา ที่หัวพันธุ์ที่จะลงปลูก คือหัว ที่ออกจากตู้เย็น ยังไม่แทงดอก แต่เราจะต้องปลูก และบังคับให้ แทงดอกแล้วก็แทงราก พร้อมๆกัน โดย ให้มีเวลาอยู่ในกระถาง ประมาณ 3-4 สัปดาห์ แล้วจึง ออกดอก แล้วก็ออกรากด้วยนะครับ แล้วก็ออกรากอย่างน้อย 2-3 เส้น การรดน้ำก็จะต้องคุมให้พอชุ่มชื้นอย่ารดมากเกินไป เพราะจะไปกระตุ้นให้เกิด ดอกออกเร็วเกิน กำหนด นะครับ ออกช้าๆ ให้ดอกออกช้าๆ แบบนี้ว่านสี่ทิศจะตั้งตัวได้ไวไม่โทรมเร็ว เพราะว่าช่วง เวลาที่ใกล้ดอกเหี่ยวภายในหัวจะอ่อนแอมาก ง่ายต่อการติดเชื้อราครับ ปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของว่านสี่ทิศได้แก่ แสง น้ำ อากาศ ความชื้น และวัสดุปลูก แสงที่ใช้ปลูกว่านสี่ทิศ หากเป็นต้นที่ ดอกพึ่งโรย ใบยังแทงออกมาได้ไม่เต็มที่ ควรพรางแสงให้มีความสว่าง ประมาณ 70-80% คือกางสแลน กั้นเพียง1ชั้น หากใบเจริญเติบโตเต็มที่หลังจากปลูกได้2เดือน ควรรับแดดได้ 100% ต่อไป น้ำ ควรรดให้ชุ่ม แล้วรดครั้งต่อไปเมื่อกระถางแห้ง หากอากาศร้อนความชื้นต่ำ สามารถรดน้ำได้ทุกวัน แต่ไม่ควรให้กระถางแฉะ อากาศ ถ้าสภาพอากาศร้อนจัด เช่นอยู่ในฤดูร้อน ควรสเปรย์น้ำให้ความชุ่มชื้นแก่ว่านสี่ทิศ ว่านสี่ทิศจะมีคุณภาพดี ควรมีภูมิอากาศอยู่ที่ 18-23 องศาเซลเซียส แต่สามารถทนทานได้ถึงที่อุณหภูมิ 30-40 องศาเซลเซียส วัสดุปลูก ควรใช้วัสดุที่ระบายน้ำได้ดี เช่น ดินใบกล้ามปู แกบขาว กาบมะพร้าวสับ คละเคล้าผสมกัน โดยสัดส่วนเท่าๆกันและผสมปุ๋ยออสโมโคสอีกนิดหน่อย เป็นเครื่องปลูกเมื่อใช้หัวว่านหัวพันธุ์ลงปลูกครั้งแรก เมื่อว่านสี่ทิศตั้งตัวได้ ให้ปุ๋ยทางใบคือปุ๋ยอินทรีย์และสลับกับปุ๋ยเคมีเดือนละครั้งนะครับ ในการขยายพันธุ์ว่านสี่ทิศสามารถใช้การเพาะเม็ด หรือใช้หน่อที่ขึ้นมาข้างหน่อแม่ หรือจะใช้ต้นที่ได้จากการผ่าหัวก็ได้ครับสำหรับการบังคับให้ออกดอก ผมได้เคยนำเสนอในคลิปก่อนๆไปแล้ว แต่ขอมาย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือ หัวพันธุ์ที่จะบังคับให้ออกดอกนั้น ควรจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางที่ 22 เซนขึ้นไป เมื่อเราพบเจอหัวพันธุ์ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง ตามที่ผมได้แจ้งไว้แล้วนั้น ก็นำมาขุดขึ้นมาทำความสะอาด ตัดใบ และตัดรากออกบางส่วน ให้เหลือรากเพียงประมาณ 1 นิ้ว หลังจากนั้นทำความสะอาดเข้าแช่ช่องธรรมดาในตู้เย็นประมาณ 45 ถึง 60 วันนะครับ จึงจะนำมาปลูกได้ครั้งต่อไป อันนี้ก็เป็นการแนะนำเบื้องต้นนะครับสำหรับผู้ที่สนใจในการปลูกว่านสี่ทิศ ถ้ายังไงมีอะไรสงสัยก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เสมอ ขอขอบคุณนะครับที่ได้เข้าชมคลิปของผม ถ้าสนใจก็ฝากกด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ และสวัสดีครับ